สวัสดีค่ะพี่น้องแม่มอนมาอีกแล้วมื้อนี้แม่มอนมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องพอดีอันลูกน้องตะเกเพิ่นอันน่ะ ฝากหน่อไม้มาให้สามกระสอบพี่น้องแม่มอนก็สิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ส้มเฮ็ดแบบคือบ้านเฮาเด้บ่บ่บ่ได้ซอยเนาะอยู่ทางพี่เขามักซอยเอาพี่น้องซอยซอยเอาแบบตัวเท่านิ้วมือนี่ แม่มอนเลยว่าอันคิดว่าบ่มักแต่ว่าสิสับเอาเนาะพี่น้องเวลาสับสับเอาแล้วเฮาสิอันต้ม ต้มอันน่ะซุปกินตำกินมันก็แซ่บพี่น้องแต่แม่มอนก็สิเฮ็ดแบบสูตรอยู่บ้านพ่อแม่เพิ่นสิให้เฮ็ดแบบนี้เนาะแม่มอนก็สิเฮ็ดแบบ บ้านเฮาแหละพี่น้อง เฮ็ดกันพี่น้องมาเฮ็ดหน่อไม้ส้มแต่เฮ็ดหน่อไม้ส้มปีนี้ ที่แม่นได้หลายแท้ๆหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ยหลายหลายหน่อไม้ส้ม กล้ามาสวัสดีกล้องดิพี่เก้ กล้าครับลูก วันนี้กล้าไม่ได้ไม่ได้กับนั่นสวัสดีค่ะพี่น้องเลยวันนี้ลูกชายแม่ กินน้ำดีกว่า
สวัสดีครับพี่น้อง
เมาแต่เล่นเกม จะได้ก็เปิดเทอมเลยพี่น้องเล่นได้นั่งอยู่นี่แหละ เล่นได้ ปกติ
ให้หนูช่วยปอกเหรอ
ไม่ใช่ไหม ไม่ต้องแล้ว คุณนะพี่น้องเต็มกระซ้ำเลยไม่ต้องไม่ต้อง แค่มาวัดดีเฉยๆก็พอแล้ว คุณพี่น้องตอนนี้น้ำไม้สมเต็มสามกระสอบปอกไม่ว่าจะเอาแต่ตัวอ่อนๆแบบนี้พี่น้องมันก็เลยอันได้ซ้ำนี้ จับกัน มาจับกันพี่น้อง ก็สิเฮ็ดแบบนี้ไว้ พระเจ้าเอามาให้ดู ดูพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามาให้ เพิ่นอยู่ในสวนน่ะเพิ่นบ่มีอันนั้นเพิ่นก็ไปหาให้แหละน้องเพิ่นอยู่สวนน่ะเพิ่นหามาให้มาฝาก พอดีอันตะเกไปสวนเพิ่นก็เลยฝากหน่อไม้ให้พอดีมื้อนี้แม่ม่อนก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปสวนมื้อนี้ตะเกเพิ่นไปคนเดียวพี่น้อง แม่ม่อนก็เวียนหัวแน่ ก็เลยบ่ได้ไปเวียนเวียนหัว ก็เลยหยุดพักผ่อนมื้อนี้วันมื้อนี้วันจันทร์พี่น้องวันจันทร์มา วันจันทร์วันอังคารวันอังคารก็สิไปธุระ อังคารไปธุระเด้อพี่น้องไปธุระหยัง สิไปใช้อะไรเบิ่งก่อนมันเทื่ออาจจะบ่ได้ไปเนาะเว้าไปก่อนมันเทื่ออาจจะมีธุระแนวอื่นบ่ได้ไปก็มี น้องหนิงมาหวัดดีสิคะลูก มาหวัดดีสิคะ
วันนี้แล้ว
สวัสดีกล้องนี่ไงคะหวัดดีแม่มอนพาทำนี่บอกพี่น้องมากดอะไรให้แม่มอนพาทำด้วยสิคะมาฝากแม่มอนด้วยสิคะ เอฟ ซี เพิ่นมากเห็นน้องหนิงออกมาในกล้องเพิ่นนะโอ้ยหลานน่ารักดีว่าเป็นเป็นพี่น้องเอ้ย อันนี้เมาเล่นเกมอยู่พี่มาพี่สิค่ะมาไม่เอาไม่อยู่พี่
หนูช่วย
กล้าบอกน้องเลยดิมายืนอยู่พี่สิคะลูกมาตรงนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่น
มาสวัสดีก่อน
นะไม่เอาไม่ไม่เล่นนะ
แล้ว
เดี๋ยวเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พูดดีๆสิคะลูก
สวัสดีค่ะ
ไม่เห็นหน้าหนิงเลย
อยู่นี่หนูอยู่ที่เครื่องออกกำลังกายที่ทำนอยู่นี่
วันนี้แม่ไม่ได้ออกกำลังกายแม่มีงานทำ วันนี้ไม่ออกแล้ววันนี้เมื่อวานนี้ก็ออกกำลังกาย
ใช่แล้ว
หลานก็แล่นน้ำหลังมาสั่นล่มพุบล่มผ้าสาหนิงเพิ่นล่ม
ลงมา
แม่มอนก็แล่นสั่น ได้หารอบพี่น้องแล่นวนในเฮือนนี่แหละให้หารอบ
แม่ ฮัลโหล
เลยหยุดเหนื่อย
เลยยุดเหนื่อยเลยล้มสองอันเลยใช่ไหมแม่ล้มอ่ะ ล้มสองอันเลย
อืม
แม่ช่วยไหมแม่
กำลังกายอันข้างนอกยังมีอยู่สองอัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ล่าง ล่าง ล่างออกเพราะว่าอันเก็บขึ้นเก็บเขาไว้มาเก็บอยู่ในอันห้องเก็บของนะพี่น้องเต็มเครื่องออกกำลังกายบัดนี้บัดอัน
เย้ ไปเลย
บัดนี้ยามนี่อยากใส่ได้หมอให้ออกกำลังกายเป็นที่เป็นทาง ก็เลยเก็บลื้อของออกมาอีกจะในห้องลื้อออกมาล่างอย่างก็จังสิเอาเขามาอีกห้องนึง
แม่หนูช่วย หนูจะจับด้านนี้มันเพราะหนูกลัวบาด หนูช่วยแม่มอนพาทำ
ช่วยแม่มอนพาทำ
อันแม่นี้ปอกยังอ่ะ
บอกแล้ว
หนูยังไม่ปอกเนี่ย
อันอันนั้นมันสิอันแบบอันนอนขึ้นนอนลงนั่นอันนั้นน่ะเดี๋ยวมื้ออื่นว่างๆแล้วก็สิล่างแล้วก็สิเอาเขามาในห้อง อันนี้ เอาออกมาจากห้องนั่นง่ายมาห้องนี่ห้องนั่นเก็บของพี่น้องเอ้ย จักสิยังสิยาตะโกนอันเขาเจ้ามาโฆษณาอันขายอันนี้เนาะขายเครื่องออกกำลังกายนี่พี่น้องสเกแม่มอนก็สิซื้อฝาก ฝากคนหักแพงโอ๊ยไม่ต้องเลยไม่ต้องทำไม่ไม่เอาวางวางไว้เดี๋ยวให้ยายเดี๋ยวยายเขาจะมาทำอยู่ ไม่เอาหรอก
อันนี้หลุดมาแล้ว
เออวางไว้นี่ เดี๋ยวยายเขามาทำยายเขาทำงานอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างนอกเดี๋ยวยายเขาก็จะเข้ามาทำแล้ว
ทำแกงหน่อไม้
ไม่ใช่ทำไม่ดอง
ไม่ดองเนี่ย ไม่ดองที่เราตอกใช่ไหม
ค่ะ หนูทำไม่เป็นหรอก
ทำเป็นไหมหั่นเป็นไหม
ไม่เอามันจะบาดมือ
ก็แบบนี้เลย
อืมจะบาดมือเป็นนั่นเลือดไหลแล้วก็จะโล่งอีก
ร้องเอง
ซับแบบนี้มันง่ายพี่น้องเวลาเข้าสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยมันก็สิเป็นแบบอันแน่ใดนะ
เอาแม่ โอ้หนูทำไม่เป็น
มันสิคักกว่าเนาะ
แม่นี้ก็มี
อุ้ยมาให้ออกกำลังกายได้จังไดพี่น้องหกสิบกว่าแม่มอน แต่ก่อนมอนแม่มอนนี่อันได้ลูกหนึ่งเลยเนาะได้ลูกหนึ่งเลยติดยังหาสิบหาเท่าเดิม แต่เป็นสาวก็หาสิบหาหาสิบสองพี่น้อง แล้วก็หาสิหาสิบหาเดี๋ยวนี้ว่าหกสิบ
สาวก็คือไม่ก้อย
หกสิบเก้าบ่อยากว่าอะไรอยากอาย หกสิบเก้าพี่น้อง เสื้อผ้าแต่ละตัวใส่ก็เอเลดเป็ดปาด
ไอ้เจ๊
มาเลดเป็ดปาดใส่ก็บ่ได้เรียบร้อยให้มาลง
ไอ้เจ๊ นี่
ยูทูบก็เฮ็ดเสียงโลบโตบตาพี่น้องเอ้ย
แม่นี้เป็นรูเลยแม่ รูจะต่อ
คนอ้วนเอาหยังดีเนาะ
จะต่อของเล่นนี่ไง
ใส่เสื้อผ้านะ ขี้ไร่ก็คืองามงามก็คืออายายานางเหนง
นี่ไง สองอัน
อันคนจอยนะคะใส่เสื้อผ้าใส่แบบใดก็งามได้พี่น้อง อันคนอ้วนบ่แต่งแบบใดก็แล้วแต่มันเป็นได้ใดบุ
อ่า
ซาไม่มอนหรอกว่า เห็นเขาพร้อมมา
นี่เป็นนิ้วเป็นนี้นี่นี่นี่
เออเออมานั่งเฉยๆนั่งเฉย
เหมือนขนม
มาอ่างอยู่ตรงนี้ก็ได้มานั่งอ่างตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องไปใกล้ๆใกล้ๆแล้วมองไม่เห็น
มันจะต่อบัตเทนเกิลจะต่ออย่าง
คนพร้อมใส่เสื้อผ้าก็บ่ได้เลือกใส่ได้ๆก็คือพ่อเบิ่งพี่น้อง คนอ้วนนี่เขาไปใส่เสื้อใหญ่ไปแล้วไปแห้งขี้ได้
แม่หนูส่งแม่
แห้งขี้ได้
นี่ไง ของส่งแม่
กาครับ พี่กาเอ๋ย
พี่ก้าไง
พักหน่อย
ต่อเพนเกอร์ พี่ก้ามาทำหน่อย
โอ้ยเมื่อยพี่น้องคือสิบ่แล้วจักเทื่อดอกอันนี้วันนี้ ยังหลายกระดอก มาใช้พักผ่อนก่อน บัดขั้นอาจจะให้พี่ให้น้องเพิ่น อีก ต้องใช้พักผ่อนก่อนเมื่อย เอาก่อนผมไปซ้ำหนึ่งเนาะพี่น้องหาก็ได้ครึ่งหนึ่งบัดนี้ ให้ยายมาซอยยายก็จักเป็นเฮ็ดอีจัก พกเก็บเก็บอยู่ในครัว ครัวก็พุก เฮ็ดอีหยังเนาะครัวแนมเห็นเพิ่นแบบ เป็นเฮ็ดอีจังอยู่ครัวน่ะพี่น้อง เบิดมื้อเลยเราเฮ็ด แกงหม้อหนึ่งอุ่นสามเทื่อ จักเราเฮ็ดอีหยังไงครัวย่างไปย่างมาเราก็อุ่นกับข้าวพี่น้อง คนแก่เนาะเป็นอันนี้แหละ ว่าแต่ว่าแต่ให้แอพี่สาวพี่น้องบัดตัวเองสิเป็นในใดเด้บัด ย่านเป็นคือเราแหละ บัดนึงเราเฮ็ดอันนั้นบัดนึงเราเฮ็ดนี่เราบ่ได้อยู่ บัดนึงย่างไปเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดอยู่เบิดมื้อจักเฮ็ดหยัง คนแก่พี่น้องเอ้ย แม่มอนก็ใกล้สิแก่แล้วยังอีกสองปีก็แก่แล้วเฮ้ยสามปีเลย เดี๋ยวนี้แม่มอนอายุอ่าอายุแม่มอนห้าสิบเจ็ดพี่น้อง ห้าเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบอีกสามปี แม่มอนก็สิแก่แล้ว <laughs> บ่อยากแก่เด้มันหักแก่พี่น้องเนาะ บ่อยากแก่มันหักแก่เฮ็ดแนวใด กาลเวลามัน ยับเข้ามายับเข้ามาแล้วคนเฮาจังว่าอันซุมื้อนี้ เกิดมาร่วมโลกกันอย่าสู้เว้าสู้ว่าให้กันนะพี่น้อง เกิดมาอยู่นำกันในโลกนี่อย่าสู้เว้าแนวนั้นแนวนี้ให้กันเนาะพี่น้องอยู่ร่วมโลกกัน ฮักกันฮักกันอย่าสิไปอันนั้นอันนี้กันนะพี่น้อง คนเฮา ตายไปก็ยังว่าเออยังคือเห็นความดีโอ้ยเราเนี่ย เจ้คนนี้นะป้าคนนี้นะยายคนนี้นะแล้วเว้าดีเด้อใน YouTube บ่แม่นสิตายไปอุ้ย ยายอันนี้ป้าอันนี้ แม่อันนี้ตายได้บ่ดีก็แม่นแล้วเว้าบ่ดีแล้วออก YouTube เบิ่งเรา มีสีสันอีหยังว่ากันในแนวพี่น้อง นั่นแหละเฮาจะว่าลง YouTube ก็ฮะ อยากมีหมู่มีคู่ อยากมีเพื่อนมีฝูงก็ลมกันอยู่ใน YouTube แหละพี่น้องลมกันม่วนซื่นเนาะ ผู้นั้นลงอันแนวคือว่าแนวอันเฮาบ่คมฮู้นี่แม่มอนเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนี่ยพี่น้อง แม่มอนเฮ็ดบ่ได้เป็นใดเบิ่งอันช่องอันหนึ่งค่ะ แล้วสิพาเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง คล้ายๆว่าอันแบ่งความรู้กันเนาะอันนี้เฮาเฮ็ดเป็น อันนั้นเฮาเฮ็ดบ่เป็นซั่นน่ะคือแบบนี้เด้อันนี้แม่มอนเฮ็ดบ่เป็นแม่มอนก็เบิ่งเพิ่นใน YouTube อันแนวแม่มอนเฮ็ดเป็นเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นแบบนี้นะพี่น้องเฮาก็แลกเปลี่ยนกันเนาะพี่น้อง บ่แม่นคนเฮาเกิดมาสิเป็นเบิดซุสิ่งทุกอย่างบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ แม่นสิว่าโหอ้างตัวเองแบบเกิดก่อนแบบคือให้ลูกเลยกูเกิดก่อนมึงกูฮู้เบิดทุกอย่างอย่าเว้าเด้อพี่น้อง เกิดก่อนก็เกิดเกิดก่อนซื่อๆเด้ลางเทื่อเกิดก่อนบ่ฮู้ก็มี เด็กน้อยเขาเกิดใหม่เขาฮู้เบิดทุกอย่างก็มีพี่น้อง คืออันเรื่องอันน่ะโทรศัพท์โทรศัพท์กันแม่มอนบ่ได้เก่งนะมีแต่ลูกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้นะ ตัดต่อหรืออิหยังก็ลูก อันถ่ายมาแล้วคันลูกบ่ตัดต่อให้คันมันผิดก็บ่ได้แต่ว่าแม่มอนอัน แม่มอนถ่ายอันลง YouTube นี่ตั้งใจเลยได้พี่น้องเอ้ยตั้งใจถ่ายเพราะว่าตัดต่อบ่เป็น แต่ให้ลูกเฮ็ดให้แบบนี้นะ แต่ตั้งใจคลิปแม่มอนนี่บ่ค่อยมีดอกอันที่ตัดต่อพี่น้องเพราะว่าแม่มอนตั้งใจ เออมาติดอันแบบนี้เลย บ่แม่นที่ว่าโอ้ยเกิดใหม่อิหยังก็เป็นอิหยังก็ฮู้เบิดบ่แม่นพี่น้องเด้อ มาให้ลูกกูเกิดก่อนมึงกูฮู้เบิดนั่นอันนี้ <laughs> ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ฮู้ก็มี บ่จักก็ว่าจักอวดฉลาดผู้เฒ่าคุมื้อนี้อวดฉลาดลูกหลานเว้าหยังหน่อยหนึ่งก็ว่าแต่ตัวเองรู้จักแต่แม่มอนนี่บ่เด้ บ่ได้ว่าอันบ่ว่าแต่ลูกบ่ว่าแต่หลานบ่ว่าแต่คนอื่นก็แล้วแต่ คันอันอีหยังบ่ถูกแม่มอนนี่ไปหยังบ่ถูกแม่มอนก็สิฟังโลดเด้พี่น้อง อืมแม่มอนสิฟังโลดบ่ลั่นแม่มอนบ่ลั่นแต่ลูกแต่หลานดอก อันใดลูกหลานเว้ามันถูกเฮาก็ฟังบ่แม่นสิว่าโอ้โหอ้างแต่เกิดก่อน เกิดก่อนก็บ่ฮู้ก็มีเนาะคือแม่มอนน่ะทุกอย่างมันจะแม่มอนก็บ่ได้ฮู้เด้พี่น้อง คันเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดสวนบ่ไปไร่ไปสวนบ่ ถากหญ้าตัดหญ้าบ่เออปลูกผักปลูกมีบ่เออนั่นนั่นถนัด แบบเรื่องอันแบบอีหยังนี่ก็บ่เป็นเลยพี่น้องแม่มอนน่ะยอมรับพี่น้อง ยอมรับบ่เป็นก็ว่าบ่เป็นเนาะ ยอมรับ <coughs>
ตั้งสิบสามกว่านู่น
เด้อ
เออ สิบสามกับอีก